วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับวันนี้จะมารีวิวตัว Star Pass tier ที่ หนึ่งร้อย นะครับผมแบบ Star Pass Ultra นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ปลดล็อกกันมาก่อนเลยนะครับผมปลดอันนี้ปลดอันนี้ปลดอันนี้แล้วก็ปลดโอ้โหอันนี้ไม่อยากได้เลยครับผมจริงๆค่อนข้างเกลือนะฮะเปิดไปก็เกลือครับผมเปิดไปประมาณห้าสิบอันก็เกลือนะครับอันนี้ก็ปลดไปอีกนะครับแล้วก็อันสุดท้ายครับทุกคนมาแล้วครับผม Gol D. Roger หรือว่า Pirate King นะครับราชาโจรสลัดนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับผมแน่นอนครับขอไลค์กันทุกคลิปนะครับก็ไม่เคยได้สักคลิปนะฮะหยอกหยอกได้ทุกคนโอ้โหทุกคนในใจดีกดให้หมดนะครับเวลหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งนะก็ damage อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะระยะเจ็ดสิบนะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะไม่เอา ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะครับศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วกันเพราะว่าจริงๆก็คือห้าวินั่นแหละนะครับผมมีคือเวลหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะทำการจับเลยครับผมกินไปเลยนะฮะ ไปเลยกินไปเลยเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากรีวิว stat ที่โกงๆไปเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปไปเลยนี่ครับผมยี่สิบสองตัวครับไปครับ อ่า damage อยู่ที่นี่ครับผม โอ้โห สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับนี่แล้วก็เป็นธาตุไฟด้วยนะเออเป็นธาตุไฟด้วยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวธาตุไฟเนี่ยเพราะว่าหลายๆ story เนี่ยมีนะครับให้ใช้ธาตุไฟลงนะครับก็นี่ครับโอ้โหตรงนี้เออต้องผ้าคลุมมันต้องลงแบบนี้สินี่ครับนี่คือ Gol D. Roger นะครับอ่าจำหน้าไว้นะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้นะครับว่าในอนาคตนะครับมันอาจจะทำการแก้ไขนะครับเผื่อโดนลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้เพราะว่าลิขสิทธิ์วันพีซค่อนข้างแรงนะฉะนั้นตอนนี้ดูได้ก็ดูนะครับทุกคนหน้าตาคือดั้งเดิมมันเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่รู้ชื่อดาบของโรเจอร์นะครับรบกวนฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับแล้วก็รบกวนฝากไว้ด้วยนะว่าโรเจอร์นั้นมีพลังอะไรนะครับเพราะว่าเอาจริงๆโรเจอร์เนี่ยผมอยากรู้มากนะแต่ว่าเอาจริงอยากรู้มาแข่งมากกว่านะครับเพราะโรเจอร์เนี่ยเห็นเขาบอกว่าโรเจอร์เป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่มีผลปีศาจแต่ว่าพลังเขาล้วนๆอะพลังกายภาพเขาล้วนๆอะแบบฮาคิอะไรเงี้ยล้วนๆเลยนะครับผมว่า STAR PASS อันนี้นะครับตัวน้อยก็จริงนะแต่ว่าตัวเป็นวันพีซก็ค่อนข้างโอเคนะน่าจะ service กับแฟนวันพีซได้เยอะพอสมควรสำหรับใครที่ชอบวันพีซก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์ด้วยครับว่าตัวที่คุณชอบมากที่สุดในเรื่องนั้นตัวอะไรนะผมชอบแชงคูดกับโซโลนะครับทุกคนจริงๆมีฮอกก็เท่นะแต่ว่ามัน act ไปหน่อยว่ะเออมัน act ไปหน่อยโอเคเราทำการ spawn มาเลยดีกว่า unit ออกมาบะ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 โกดีโรเจอร์นะครับหรือว่าโรเจอร์ของเรานะใช้เงินในการวางอยู่ที่ห้าร้อยนะครับทุกคนใช้เงินในการวางห้าร้อยวางไป ตีแล้วเลือดไหลด้วยนะครับโอ้ยแอนิเมชันมีเสียงโอ้โหแบบนี้แหละคือดีมาก โอเคมีเสียงโอเคแอนิเมชันดีนะครับประมาณให้ประมาณห้าแล้วกันนะครับไม่ดีไม่แย่ อ่าประมาณนี้เลือดไหลด้วยนะครับทุกคนห้าโอ้โหไม่ใช่ ห้าพัน โอ้ ห้าพัน นี้ภาพจำของทันจิโร่นะครับเพราะว่าภาพมันเป็นแบบนี้นะครับ สามพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับทุกคนระยะเจ็ดสิบนะห้าวิตีทีหนึ่งก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาอัพกันดีกว่าใช้เงินเจ็ดร้อย damage เพิ่ม สามพันแปดร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็ขั้นต่อมาครับโอ้อัพประมาณสิบขั้นนะประมาณคิดว่าสิบขั้นนะครับขั้นต่อมาคือ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ damage เพิ่ม หกพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ damage เพิ่ม แปดพันสองร้อยสี่สิบหก แล้วก็ขั้นที่สี่นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับระยะเพิ่มยี่สิบนะครับ damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม นะครับแล้วก็ชื่อว่าบวก สาม อาร์ Slasher นะครับไปเลย สี่พันห้าร้อย โป๊ะ โอ้เป็นโคนที่กว้างขึ้นนะครับเรามาดูแอนิเมชันครับ โยนดาบนะครับแล้วก็ปักลงกับพื้นโอ้โหเฮ้ยเท่ว่ะในในเรื่องมีใช่ไหมทุกคน ไอ้ท่าปักเนี่ยอันนี้ผมไม่ดูวาโนะนะคือตัวเลือดไหลเนี่ยมันเหมาะกับตัวที่ตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เลือดไหลแล้วเหรออ๋อเลือดไหลอยู่โอเค โอเคแอนิเมชันรู้สึกแอนิเมชันมันมันทับกันนะมันก็เลยเป็นแบบนั้นประมาณนี้ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอัญเชิญมาอีกครับผมเพราะว่าเลือดมันไหลเยอะไปวะคือเลือดมันไหลเยอะมากครับโอเคเอามาสักล้านห้าแล้วกันอ่ะดูไม้ดูไม้เดี๋ยวอัพเลยดีกว่านะครับขั้นที่ห้าใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ครับ damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพัน ครับแล้วก็ขั้นที่หกนะครับใช้เงิน สี่พันห้าร้อย damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วก็ขั้นที่เจ็ด ห้าพันสองร้อยห้าสิบ damage เพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วก็ขั้นที่แปดครับผมนะครับหลังจากนี้นะครับโรเจอร์ของเรานั้นจะเป็นตัว late game แล้วนะครับทุกคนอันนี้คือต้นเกมนะต้นเกมเนี่ยอัพประมาณเจ็ดขั้นนะทุกคนใช้เงินไปประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ damage อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับระยะเก้าสิบ ห้าวิโจมตีหนึ่งทีแต่ว่าเป็นตีแบบโคนแบบนี้และเลือดไหลทั้งวงนะที่ที่ที่ตีนะที่ตีเนี่ยคือเลือดไหลแบบจอกจอกแบบพนอครับโจ๊กเขาไม่ได้จ่ายนะฮะ <laughs> เอ่อแปดหมื่นสี่พันนะครับคือแรงมากนะดูดิเลือดไหลดูครับคือแอนิเมชันรู้สึกว่ามันจะเร็วเร็วกว่าอันนี้นะเวลาโจมตีนะมันก็เลยเลือดไหลบางทีมันจะหายไปนะอ่าเนี่ยมันจะหายไปเดี๋ยวตีสักพักเลือดมันก็จะอีกรอบหนึ่งอันนี้คือดีจริงๆนะมันต้นเกมดีมากๆถ้า buff แล้วกันเดี๋ยว buff ให้ดูก่อนที่มันจะนี่แล้วกันนะครับที่ผมเอาเออร์วินมา buff เพราะว่าเออร์วินเนี่ยมัน buff ได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ buff ไปนะอันนี้คือต้นเกมนะถ้าสมมติเอาโรเจอร์ไปเล่นต้นเกม damage จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับทุกคนประมาณนี้นะฮะดูดีๆนะมันจะเป็นมันจะเป็นแสงแบบ slasher ไปนะโอ้ยสามขั้นเลยนี่หว่า เดี๋ยวเพิ่งเห็น อ๋อนี่ไงเออมันสามแฉกออกไปเลยโอ้โหจริงๆคือมันน่าจะโผล่จากตรงนี้แล้วค่อยๆขยายไปนะอันนี้คือมันขยายแบบเป็นคนละซีกเลยนะจะได้จำไว้ว่าธาตุไฟอันนี้มันเลือดไหลและดีอยู่นะฮะต่อมาครับผมมาอัพกันเลยดีกว่านะครับขั้นที่แปดนะครับใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ระยะเพิ่มยี่สิบอ่าแอนิเมชันเปลี่ยนใหม่ครับไป โอ้เป็นโคนนะครับทุกคน ตอนนี้ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ โอ้เดี๋ยว มันตีตัวละครคนเล่นด้วยเหรอ What the มันตีตัวละครคนเล่นด้วยเหรอไม่น่าใช่นะนี่ครับนี่คือ particle มันดีนะมันไม่ lag เท่าไหร่นะไม่มีเสียงนะครับทุกคน สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับมาเลยขั้นที่เก้าใช้เงิน สี่แสนสองหมื่น นะครับ damage เพิ่ม สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็รู้สึกจะอีกโอ้อีกสองขั้นโอเคประมาณล้านได้ดูจากทรงและเลือดไหลล้านแน่นอนนะครับขั้นต่อมาครับใช้เงินนะครับผม แปดแสนห้าหมื่น นะครับ damage นะครับจะเพิ่ม สี่แสนสองหมื่นแปดพัน นะครับทุกคนไปตอนนี้ใช้เงินประมาณล้านสี่นะแล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงินทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับเอ่อ damage เพิ่ม ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบ แล้วก็อัพไปเลยครับทุกคนตอนนี้คือขั้นที่สิบเนี่ย damage เกือบล้านนะแต่จริงๆคือล้านแหละเรียกเรียกได้แค่ว่าล้านเพราะว่ายังไงเลือดมันก็ไหลครับไปครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น โป๊ะโอ้โหตอนนี้โรเจอร์ของเรานั้นตีแอร์ด้วยนะครับทุกคนตัวละครนี้โอ้โหตีแอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับเรามาวางใหม่ครับ ผมคิดว่าตีแอร์น่าจะช่วงต้นเกมเว้ยนั่นไงโอ้ย shit ทุกคนโอ้ผมเพิ่งมาสังเกตครับคือขั้นที่สี่นะอัพขึ้นขั้นที่สี่เนี่ยตีแอร์แล้วครับทุกคนโอ้ meta meta แน่นอนตัวนี้ meta แน่นอน bro meta แน่นอนนะมัน meta จริงๆครับขั้นนี้นะครับแล้วก็ใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ครับอันเนี้ยคือหลังจากเนี้ยคืออันเนี้ยต้นเกม ต้นเกมละนะครับ สองหมื่นสี่พัน ตีแอร์เลือดไหล damage แสนตีง่ายคือแสนโอ้โหเพราะมันเลือดไหลดีมากครับทุกคนตัวนี้นะครับแล้วก็อัพไปเลยครับอัพไปจนตันครับก็ถ้าตันก็คือหนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนครับแล้วเลือดไหลด้วยเดี๋ยวจะมีคนแบบว่าพี่ครับพี่ครับมันตีแอร์จริงเหรอโอ้ยมันขึ้นแบบนั้นมันตีแอร์แน่นอนเดี๋ยวให้ดูก็ได้อัพไปขั้นที่สี่ครับอ่าเนี่ยตัวตัว slasher เนี่ยอ่าขออนุญาตเอาเอาแอร์มาแล้วกันนะ เอาแอร์มาอ่าจะได้รู้ครับว่ามันตีแอร์แบบจริงๆนี่ครับทุกคนเลือดไหลครับ แอร์เลือดไหลครับทุกคน oh my god Gol D. Roger ใครที่มาเล่น All Star ทีหลังหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วแล้วมาเห็นวิดีโอนี้ผมอยากให้ทุกคนนั้นไป เอ เอฟ เค Farm ครับเพราะว่าตัวละครนี้แม่งไม่รู้อะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่อยู่ในเรื่องแล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆนะแต่พอมาอยู่ในเกมแล้วแบบว่าแม่งตีแอร์เลือดไหลด้วยแล้วก็อัพถูกด้วยนะครับแม่งสุดจริงๆตัวละครนี้ ยังไม่ทันจบวิดีโอเลยแม่งโอ้โหทุกคนจริงๆผมตัดจบไปแล้วนะมัน buff มาเว้ยทุกคนเอ่อวางใช่ไหม สามพันหกร้อย แล้วก็อัพไปครับ เจ็ดพันสี่ร้อย โอเคผมอัพให้ดูเลยนะ อันนี้คือแบบรวดเร็วครับเพราะว่ามัน buff นะครับ สี่พันห้าร้อย โอเคตอนนี้คือตีแอร์แล้วนะ สามหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับก็ย้อนดูเมื่อกี้ได้นะว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย แล้วก็ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ครับและนี่ครับนี่คือตัวละครต้นเกมนะ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ครับอันนี้คือช่วงต้นเกมนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ระยะเพิ่ม ยี่สิบ damage เพิ่ม สองแสน นะครับแล้วก็ขั้นที่เก้านะครับผมใช้เงิน สี่แสนสองหมื่น นะครับทุกคน damage เพิ่ม ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ ขั้นที่สิบนะครับใช้เงิน แปดแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ damage เพิ่ม หกแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับขั้นสุดท้ายใช้เงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มนี่ครับทุกคนขึ้นมาเท่าตัวเลยเกือบเท่าตัวหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นครับและตัวละครนี้มันคือตีเลือดไหลด้วยไงโอ้ จากล้านกว่าๆตอนนี้คือสองล้านหกครับนี่คือ buff นะครับทุกคนอันนี้ผมจะมาใส่หลังคลิปนะเพราะว่าจริงๆคือผมช่วงที่ผมตัดเนี่ยผมมาดาโอมัน buff นะครับแล้วคือ damage มันเวอร์จริงๆนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นการ buff ที่โหดมากครับตอนแรกว่านึกว่าจะโดน nerf คือแม่งโดน buff มาโอ้โคตรโหดอ่ะ buff ให้โรเจอร์กันหน่อยดีกว่าถ้า buff นะครับ damage อยู่ที่ แปดล้านครับเลือดไหลแต่แปดล้านโอ้โห ทุกคนมันแปดล้านครับทุกคนโอ้แปดล้านเยอะมากนะครับเลือดไหล โหดีจริงๆครับตัวละครนี้แหมตีแอร์ด้วยนะครับดีกว่าหนวดขาวอีกมั้งเนี่ยโอ้โหดีกว่าแน่นอนดีกว่าหนวดขาวแน่นอนครับตัวละครนี้นะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าตัวละครนี้ดีแน่นอนครับฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าโกงไหมนะส่วนตัวคือว่าโกงนะครับแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่ามันจะ nerf นะสรุปคือไม่ nerf ครับแม่ง buff มา buff แม่งโหดด้วยนะครับประเด็น สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอรบกวนกระทืบไลค์ด้วยเพราะตัวละครนี้ดีจริงๆนะครับโหไม่รู้จะอวยยังไงแล้วเดี๋ยวจะมีคนรำคาญนะพี่มึงอวยเยอะจังไหมโอเคอวยเยอะจริงๆแหละแต่ตัวละครมันเก่งนะครับต้นเกมได้นะครับ late game ได้ตัวละครดีตีแอร์ด้วยนะครับผมโอเคโหแม่งทำไมมันเท่จังวะตัวละครดีตีแอร์เท่ไหมเท่ดีโอเควิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมตัวละครนี้ใครไม่มีไปฟาร์มด้วยและเจอกันคลิปหน้าครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอถัดๆไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะฮะฝากกด subscribe ไปเยอะอยากหนึ่งล้าน sub แล้วโอเคครับมีเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย